คนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ เงินก็ดี งานก็เด่น รักก็ปัง เป็นอาทิตย์ที่ดีของคุณครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับผม อาจารย์ชัช ศิษย์โหรฟันธง วันนี้มาพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัส ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มกันที่การเงิน สัปดาห์นี้เงินดีนะครับ จะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน เงินปันผล เป็นช่วงที่คุณมีโชคมีลาภและคุณยังมีความคิดไอเดียใหม่ๆ ในการที่จะใช้ในการค้าขาย หรือการลงทุน เพื่อที่จะให้ได้ผลตอบแทนมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ก็ระวังพวก คอลเซ็นเตอร์ หรือพวกที่มาหลอกลวงคุณให้เสียเงินเสียทองไว้บ้างก็ดีนะครับ เนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนการเงิน ตอนนี้ไปจรอยู่ในเรือนลาภและเจ้าเรือนลาภก็ไปจรทับจุดเกิดของคุณนะครับ ดาวประจำตัวของคุณก็ไปจรอยู่ในเรือนลาภได้กำกำลังเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีโชคมีลาภขอให้โชคดีนะครับสำหรับเรื่องของการงาน งานเดินหน้าดีนะครับ แต่อาจจะมีงานมากขึ้นสักหน่อย อาจจะเป็นงานเดิมของคุณงานปกติ และเป็นงานที่คุณได้รับมอบหมายเข้ามาเพิ่ม ผู้หลักผู้ใหญ่และหัวหน้างานก็สนับสนุนเต็มที่ รวมถึงว่าสำหรับลูกน้อง ขอให้สื่อสารกับลูกน้องทำความเข้าใจให้ดีๆนะครับ ลูกน้องจะช่วยงานของคุณให้ราบรื่นได้ดีขึ้นอาจารย์แนะนำให้บูชาเหรียญเทวดาพระพฤหัสบดี เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ให้เกิดโชคลาภความสำเร็จและเป็นกำลังของดวงชะตาสำหรับเรื่องของความรัก คนมีคู่สัปดาห์นี้รักโดดเด่นนะครับ คนมีคู่เนี่ยคุณอยากได้อะไร หวังอะไร คู่ของคุณเนี่ยก็จะไปสรรหามาให้นะครับ เอาใจน่าดูทำให้ความรักสัปดาห์นี้สดชื่นดี ส่วนคนโสด คุณมีเกณฑ์เจอคนเนี่ยเอาใจสายเปย์ทำให้คุณหลงไหลได้ปลื้ม นะครับมีความสุขมาก แต่อาจารย์แนะนำว่า ขอให้ตั้งสติดีๆค่อยๆเลือกนะครับว่าคนที่เข้ามาเนี่ย มาจริงหรือมาหลอกจะได้ไม่เสียใจภายหลัง เรื่องของสุขภาพสัปดาห์นี้คุณอาจจะต้องมีการ เดินทาง มากขึ้นนะครับอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ในออฟฟิศ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทออกข้างนอกบ้านเนี่ย ขอให้สวมหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นพวก พี เอ็ม สองจุดห้า และ ขอให้ระมัดระวัง อย่างมากเกี่ยวกับเรื่อง ไข้หวัดใหญ่ซึ่งระบาดณ ปัจจุบันนี้ นะครับไปในที่ชุมชนก็ ระมัดระวังตัวให้มากขึ้นจะได้ไม่ ติดไข้หวัดใหญ่มา สำหรับเสริมมงคล อาจารย์แนะนำให้บูชาเหรียญเทวดาพระพฤหัสบดี และ ใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำล้างหน้าอาบตัวเป็นประจำ นะครับเพื่อให้เกิดสิริมงคล เสริมกำลังของดวงชะตาเกิดโชคลาภ และความสำเร็จ สัปดาห์นี้ก็ครบถ้วน สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจโหราศิษย์ฟันธงไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเช่นนี้ผมอาจารย์ชัช ศิษย์โหรฟันธงก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ